สวัสดีครับ คลิปนี้มารีวิวการแก้ปัญหารถเชฟโรเลตนะครับเบนซินนะครับ สองจุดสี่ คันนี้ติดตั้งมาด้วยหัวฉีดของ KME นะครับอ่า แล้วเราได้เข้าไปเซตละนะครับว่าที่ผ่านมามันเป็นอะไรนะครับ อ่าอันนี้เข้าโปรแกรมอยู่ด้านในเดี๋ยวขอมาคุยในรถดีกว่า จะได้ไม่ร้อนอ่ะเออ จะได้ไม่ร้อน โอเค ก็อันนี้เป็นโปรแกรมของทาง KME นะครับ หาก่อนหาก่อน เอาอยู่ตรงไหนตึ๊ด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  นี่โปรแกรมของ KME นะครับ แล้วก็ ไปวิ่ง setup ปรับจูนนะคราวนี้มาด้วยอาการเดินเข้าเกียร์ขับน้ำมันตอนเดินเบาติดไฟแดงจะต้องเปลี่ยนเป็นน้ำมันนะครับเพราะใช้แก๊สไม่ได้นะครับแล้วก็เครื่องจะเดินไม่เรียบนะครับหลังจากที่ตรวจสอบเจอแล้วก็คือส่วนผสมอ่ะ มันไม่ได้นะครับมันช่วงเดินเบาเนี่ยมาหนาเกินไปนะครับทั่วไม่ได้ตรงเลยแล้วพอตอนเร่งก็เร่งไม่พอนะครับคราวนี้มีอาการคือหัวฉีดที่ที่ติดตั้งมาเนี่ยไม่ match ไม่ match กับ ไม่ match กับรถเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือปรับจูนให้มันใช้งานได้เรียบทุกขั้นตอนแต่ เดี๋ยวจะต้องมาเปลี่ยนหัวฉีดในภายในภายภาคหน้านะครับพอดีวันนี้เจ้าของเขาจะรีบไปแล้วไม่ยังไม่สะดวกเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ ตอนนี้ setup ปรับจูนให้แล้วใส่เกียร์เปิดแอร์นิ่งตรงปั๊บวิ่งนะ load ก็คือสามารถจ่ายได้ประมาณ middle load ในกลางๆแล้วเวลาจะเร่งอัตราเร่งแซงนาทีทันใดเนี่ยจะต้องเบาๆนิดนึงค่อยๆไหลไหลขึ้นไปจะทำงานได้ดี นะครับอันนี้ก็ท่านใดใช้หัวฉีด กล่องหัวฉีดยี่ห้อ KME นะครับโอเคเรามีโปรแกรมที่เราจะดูแลแก้ไขให้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถใช้แก๊สใช้ได้ดียังไงไม่ดียังไงนะครับมาปรึกษาปัญหาแล้วก็เดี๋ยวเราจัดการให้ได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ